I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับพิเศษแฟนบอลหงส์แดงรับเพิ่มสูงถึง สามพันสองร้อยสิบ บาท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คอนเต้คิดอย่างไรนะครับกับซาลาห์ก่อนนำทัพสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลอันโตนิโอคอนเต้นะครับผู้จัดการทีมท็อตแนมสเปอร์เอ่ยปากชื่นชมโมฮาเหม็ดซาลาห์ปีกจอมถล่มประตูของลิเวอร์พูลเป็นกันใหญ่เลยนะครับก่อนที่พวกเขาจะดวลกันในศึกพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ ถ้าถามถึงความร้อนแรงของโมซาลาห์ที่เราจะต้องเผชิญหน้ากันในค่ำคืนนี้ผมตอบได้เพียงว่าณปัจจุบันก็คือนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดบนโลกแน่นอนนะครับกุนซือชาวอิตาเลียนกล่าวกับ Sky Sports ในทุกๆเกมการแข่งขันโดยเฉพาะตลอดทั้งฤดูกาลนี้เขาแสดงให้เห็นถึงความอันตรายในการบุกเข้าใส่ในพื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามได้แทบทุกจังหวะรวมถึงจำนวนแอสซิสต์และประตูที่เกิดขึ้นอีกมากมายนะฮะ ซาลาห์เป็นตัวรุกที่มีการตัดสินใจเด็ดขาดสุดๆทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้ตามที่ใจเขาคิดเมื่อไรก็ตามที่บอลอยู่ที่เท้าของเขาและมีพื้นที่ให้เล่นมากพอนั่นแหละคือสิ่งที่กองหลังจงระวังเอาไว้ให้ดี ที่สำคัญนะครับเขาพัฒนาฝีเท้าจนเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมมากๆนับตั้งแต่วันที่ผมเคยทำงานอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งก่อนแต่ความจริงผมรู้สึกชื่นชมพรสวรรค์ของเขามาตั้งแต่สมัยค้าแข้งอยู่ในลีกอิตาลีนู่นแล้วแน่นอนว่าการได้เห็นนักฟุตบอลคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ถึงขั้นขีดสุดแบบนี้คือเรื่องที่น่ายินดีสุดๆสำหรับทุกคนที่ชอบดูกีฬาฟุตบอลนะครับเขาคือหนึ่งในคนเก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงนะครับโอ้ยเก่งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ลิเวอร์พูลส่งข้อความยินดีกับทัพช้างศึกตีตั๋วลิ่วซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศ ลิเวอร์พูลครับทีมฟุตบอลระดับโลกขวัญใจแฟนบอลแฟนบอลชาวไทยนะครับได้โพสต์ข้อความร่วมยินดีความสำเร็จของฟุตบอลทีมชาติไทยหลังตีตั๋วผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูคัพได้สำเร็จเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ พลวัตแข้งทัพช้างศึกโชว์ฟอร์มหรูนัดส่งท้ายของกลุ่ม เอ ด้วยการเอาชนะสิงคโปร์เจ้าภาพ สองศูนย์ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทีมของมาโน่ โพลกิ้งเก็บ สิบสอง แต้มเต็มชนะรวดสี่นัดเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มส่วนสิงคโปร์ที่เข้ามาอันดับที่สองมีเก้าแต้มท่ามกลางเสียงกูร้องยินดีแฟนบอลลิเวอร์พูลยอดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษก็ส่งข้อความยินดีกับผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยโดยระบุผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยหลังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูคัพในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ Fighting สำหรับทีมชาติไทยนะครับเข้ารอบน็อกเอาท์หรือรอบรองชนะเลิศไปรอเจอกับทีมอันดับที่สองของกลุ่ม บี ซึ่งมีโอกาสจะได้ดวลกับอินโดนีเซียเวียดนามหรือมาเลเซียชาติที่แข็งแกร่งทางด้านฟุตบอลฝั่งอาเซียนไม่แพ้กันโดยจะเตะกันในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะฮะและอีกแมตช์หนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ธันวาคม ตามแต่เจ้าภาพจะจัดโปรแกรมการแข่งขันว่าจะเป็นการแข่งขันคู่ไหนกันบ้างนะจ๊ะ มาแล้วเตะกันห้าคู่ก็จัดให้โอเว่นมาร์คฟันธงพรีเมียร์ลีก week ที่สิบแปดมีพลิก มีทีมใหญ่จะสะดุดแน่สองกูรูชื่อดังนะฮะนั่นก็คือไมเคิลโอเว่นและมาร์คลอเรนสัน ฟันธงฉับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้แม้มองว่ามีทีมใหญ่จะสะดุดแน่นอน มาร์คโรเลนสันนะครับนักวิเคราะห์เกมของ บี บี ซี Sport สื่อของอังกฤษออกโรงแสดงทัศนะถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สิบแปดของฤดูกาลซึ่งสุดสัปดาห์นี้โดนโควิด สิบเก้า เล่นงานจนต้องเหลือเล่นเพียงแค่ห้าคู่เท่านั้นโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้แค่บุกเสมอกับท็อตแนมสเปอร์ขณะที่แมนเชสเตอร์เชลซีและอาร์เซนอลคว้าสามคะแนน เราไปดูทัศนะของมาร์คโรเลนสันกันก่อนนะครับโดยคู่วันเสาร์ที่สิบแปดธันวาคมนะครับอาร์เซนอลจะชนะเบอร์ลี่ สองหนึ่ง ลีดจะแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสอง วันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมวูล์ฟแฮมป์ตันจะแพ้เชลซี สองศูนย์ นิวคาสเซิลจะแพ้แมนเชสเตอร์ สามศูนย์ สเปอร์จะเสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง ขณะที่ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าคนดังของทีมชาติอังกฤษลิเวอร์พูลก็แสดงความคิดเห็นผ่านเบทวิเตอร์โดยเชื่อว่าลีดจะชนะอาร์เซนอลส่วนแมนเชสเตอร์ลิเวอร์พูลและเชลซีจะเก็บสามแต้มแน่ๆโดยทัศนะของไมเคิลโอเว่นนะครับในวันที่สิบแปดธันวาคมอาร์เซนอลจะชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ ลีดจะชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง วันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันจะแพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง นิวคาสเซิลจะแพ้แมนเชสเตอร์ หนึ่งสาม และลิเวอร์พูลจะชนะสเปอร์หนึ่งประตูต่อสามนะครับก็ใครจะแม่นใครจะ หลุดก็ไปตามชมกันได้เลยครับสำหรับสองกูรูฟันธงนะฮะ ติอาโก อาคันตราระบบฟอร์มการเล่นที่หงแดงยังไม่ใช่มาตรฐานที่เคยทำได้ ติอาโก อาคันตรานะครับกองกลางของลิเวอร์พูลยอมรับว่าผลงานภายใต้ชายคาแห่งจิตแอนฟิลด์ฤดูกาลที่สองแม้จะดีขึ้นจากปีก่อนแต่ก็ไม่ใช่ระดับที่จะทำให้ตัวเองพอใจกับผลงานเพราะคงเห็นจุดอ่อนอีกหลายมิติโดยเฉพาะเกมป้องกันนะครับ ติอาโก้นะครับลงเล่นไปสิบสี่นัดในทุกรายการซีซั่นนี้ทำได้สองประตูและหนึ่งแอสซิสต์ นั่นคือความเจ๋งของหกเกมลีกหลังสุดที่ลงเป็นตัวจริงเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอย่างไรก็ตามดาวเตะในวัยสามสิบปีไม่ได้มีเวลามานั่งพอใจกับสถิติสวยหรูเพราะว่าตัวเองบกพร่องเรื่องป้องกันแย่ๆนะฮะรวมถึงการขาดตัดสินใจที่ดีเวลาเจอเกมโต้กลับเร็วของคู่แข่งก็ขอเอาไปเป็นการบ้านเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น ผมเป็นคนประเภทมีความต้องการมากขึ้นนะฮะ การเปิดปากกับเว็บไซต์สโมสรผมไม่เคยพอใจกับผลงานของตัวเอง ที่ทำได้ในปัจจุบันมีแต่อยากจะทำให้ดีขึ้นแน่นอนเมื่อมาอยู่กับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลก็ต้องพยายามชนะให้ได้ทุกเกมที่ลงสนาม มีส่วนให้ได้กับทุกแมตช์และหากเป็นสิบเอ็ดตัวจริงด้วยแล้วแล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกก็เพิ่งมาอยู่กับทีมเมื่อปีก่อนยังขลุกขลักไปบ้างแต่ณตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วแฟนบอลกลับมาเข้าสนามกันได้อีกครั้งนะฮะและสถานการณ์กลับสู่ปกติมากขึ้นในกิจวัตรประจำวันดังนั้นผลงานมันก็ต้องดีขึ้นตามเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างวัน แม้ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงที่ใช้ชีวิตกันลำบากแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์แล้วพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อผ่านมันไปให้ได้ เราต้องการเอาชนะทุกเกมอย่างที่เรียนไปข้างต้น กดทุกแชมป์ที่เป็นไปได้ จะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วย ดังนั้นเรามาอยู่ในจุดนี้เพื่อเรื่องดังกล่าว ต้องทำมันให้สำเร็จ หงส์แดงนะครับยังมีลุ้นครบ สี่ รายการทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งตามหลังแมนเชสเตอร์จ่าฝูงแค่แต้มเดียว ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับอินเตอร์มิลาน ในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศดวลกับเลสเตอร์ และเอฟเอคัพรอบที่สามดวลกับชูบิลลี่นะฮะ ดิโก้โชต้าพูดถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้หงส์แดงชนะมาได้ ดิโก้โชต้านะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสบอกว่า ทัศนคติที่ดีเยี่ยมคือสิ่งที่ทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่โปรแกรมเตะกันถี่ยิบในช่วงนี้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ ลิเวอร์พูลครับยิงสามประตูแซงกลับมาชนะนิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยโชต้าเป็นคนทำประตูแรกและประตูตีเสมอได้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นที่เราตามหลัง ศูนย์หนึ่ง ซึ่งผมก็คิดว่าสภาพจิตใจของทีมเยี่ยมมาก และนี่คือสิ่งที่เราต้องการอีกในอนาคต ดาวยิงที่ทำแล้วเก้าประตูในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้กล่าว มันเป็นเกมที่หนักมากๆ พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเขา และเรารู้เรื่องนี้ดี โชคร้ายมากสำหรับเราที่พวกเขาทำประตูได้ตั้งแต่จังหวะยิงครั้งแรก นั่นเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายมากสำหรับเรา แต่ผมก็มีความสุขที่เรากลับมาได้ในทันที เราได้สามคะแนน และได้สามประตูรวด เราน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือทีมคว้าสามคะแนน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ วันนี้แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลครับไปเยือนท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมไก่เดือทองนะฮะจะเป็นการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ตามเชียร์กันด้วยนะครับ ส่วนแอดมินเม้งพร้อมเป็นผู้นำเชียร์เช่นเคย ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ